ก็ปล่อยให้เวลามันเป็นคนบอกครับ ถ้าลูกคุณอ่ะอยากจะได้อะไรอยากจะทำอะไรอ่ะ ควรเริ่มทำด้วยตัวเอง ไม่ใช่ให้คุณมาเขียนบทให้แบบนี้ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อืม เชื่อเราสิ ปล่อยให้เขาโตขึ้นมาเอง ถ้าแบบว่าคุณมานั่งทำให้เขาแบบเนี้ยตลอดอะต่อไป ต่อไปคุณไม่ต้องหาแฟนให้ลูก ไม่ต้องเดินเข้าไปหา ไปหาผู้ชายแล้วก็บอกว่าคุณครับลูกผมชอบอะครับ ขอเบอร์หน่อยได้ไหม อย่างนี้เหรอ มาม่ามาม่าจะจอดรถไว้ที่เชฟนะ แล้วมาม่าล็อกไว้
โอเค
แล้วเรามาดู แล้วถ้าสมมุติมาม่าหายตัวไป รถมาม่าจะยังอยู่ที่นี่ เข้าใจไหมจู้
โอเคเลยมาม่า
โอเค
มาเขาทักมาอีกแล้ว
คุณฮาเดสทางนี้นะครับ
จู้เขาเป็นตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนนะแค่นี้แหละ
มาม่า
สู้ๆนะ
มาม่ามาม่าจำได้แล้ว ถ้าเป็นพ่อตำรวจมิวอะ ฮัลโหล จู้ เขามีอะไรอะ อย่างวะ ค่ะ แบบ เจ้าคุณเจ้าคุณมาหกจุงห้าถุงเองอะ ทำไมตำรวจเขาเรียกเราอะ ไม่หรอก ตกมาห้าถุงเองเหรอ ก่อนดูโรชูตัว ในตัวเราไม่
สวัสดีครับ
ว่าว่าไงครับ
คือผมจะมาปรึกษาเรื่องลูกอ่ะ
อะ ก็เดท
ใช่
ก็เดทบอกไปแล้วไม่ใช่หรอว่าถ้าเรื่องลูกถ้าเรื่องลูกคุณอ่ะจะต้องแบบว่าให้ไปคุยกับพี่พาวเองครับเรื่องเนี้ยเดทแบบ คือ ไม่ใช่แบบเดท คือเดทช่วยไปแล้วนะจริงๆอ่ะคือถ้า
ไอ้คือผมผมคืออันเรื่องนั้นผมรู้แล้วแต่คือผมจะปรึกษาแบบว่าคือลูกลูกผม คือแบบเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปเลยอ่ะแล้วผมซึ่งผมเป็นพ่อไงแล้วแบบ
เออ แล้ว แล้วเดทจะทำยังไงวะ
ผมอาจจะให้ความอบอุ่นการดูแลเอาใจใส่ไม่เหมือนแบบ
อะ
เหมือนครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอะไรอย่างนี้
ครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับหนู
ผมควรต้องทำยังไงเพราะว่าตอนเนี้ยคือเหมือนเป็นซอมบี้เลยอ่ะไอไอมิวอ่ะ
ครับ คือ
ไม่มีชีวิตชีวาเลยตั้งแต่วันนั้นที่ชายหาดอ่ะ
ค่ะครับ ไม่คือวันนั้นน่ะเดทอะไอ้นี่เราไม่ใช่เหรอเดทก็แบบเคลียร์ให้แล้วถึงขนาด คุณ คุณเข้าใจเราไหมว่าคือเรา เราบอกแล้วว่าเรื่องเนี้ย เราตัดสินใจอะไรให้ไม่ได้ครับเรื่องที่ว่าพี่พาเขาจะไปคุยกับลูกคุณไหมหรือจะอะไรไหมเพราะว่า คือเรื่องเอาพูดง่ายๆว่าเรื่องหัวใจอะครับมันจะไปบังคับใครได้ว่าใครจะอยากคุยกันหรือไม่อยากคุยกันถูกไหมครับคือไม่ใช่ว่าว่าเดทจะไม่ช่วยคือเดทก็ช่วยพูดให้แล้วบอกว่าเออเนี่ยเรื่องพ่ออะเออเดทเคลียร์ให้แล้วนะเดทเคลียร์แล้วส่วนเรื่องเรื่องพี่พากับเรื่องมิวอะก็แล้วแต่พี่เลยเออพี่พี่จะทำไงแล้วแต่พี่เลยหนูอะยังไงก็ได้
ครับ
ก็พูดไปแล้ว ก็บอกเขาทุกครั้งว่าให้เขาอะไปเที่ยวเล่นไปมีความสุขเถอะ ก็เราก็ไม่รู้ว่าแบบเขาไปอยู่กับลูกคุณหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็ปล่อยให้พี่พาไปแล้ว
อืม
น่ะ
คืออย่างนี้นะคุณฮาเดสคือตอนเนี้ยคือเหมือนคุณพาโบเขายังไม่คุยด้วยแต่แบบลูกผมซึมไปเลยผมอยากรู้ในทางของมุมมองคนเป็นแม่ว่าแบบถ้าเรามีเราอยู่จุดจุดนี้จริงๆเราควรจะทำยังไงควรจะปลอบลูกยังไงหรือว่า
อ่า
ควรจะบอกลูกยังไงดี
คุณพ่อคะ
ตอนนี้ผมเป็นห่วงมากเลยอ่ะ
คุณคุณคุณพ่อก่อนที่จะรับใครมาเป็นลูกคุณพ่อก็ต้องมีความความคิดว่าแบบคุณพ่อแบบเป็นลูก มีมีลูกหนึ่งคนนะครับว่าจะต้องทำยังไง เอาจริงๆ ถ้าสมมุติว่า คุณพ่อคุณพ่ออ่าพูดง่ายๆหนูก็ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าคุณพ่ออกหักมาอย่างเงี้ยแล้ว คนรอบข้างคุณพ่อเขาจะทำยังไงอะครับ
ก็คงให้กำลังใจผมก็ผมก็ให้กำลังใจลูกแล้วแต่แบบ
นั่นแหละครับ ครับ แล้วก็มันมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเขาเลยครับคือคุณพ่อเลี้ยงลูกในทางเราเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันน่ะเราเลี้ยงลูกแบบว่าเราเราเริ่มต้นที่เขาที่เหลือเราเลี้ยงให้เขาเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะจริงๆล่าสุด
เหลือ
ลูกเราก็แบบ เอ่อคุยคุยกับคนนึงอยู่เหมือนกันเราก็คอยดูเขาห่างๆเหมือนกันถ้าเขาเสียใจเราก็แค่ปลอบครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่า เขาเจอคนห่างครับ แล้วถ้าเขาจะคุยกันต่อเราก็แค่คอยแบบ คอยดูอยู่ห่างๆอะดีแล้วฮะแล้วถ้าเขาเสียใจเราก็แค่ปลอบเองแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรเยอะแยะเลยครับ
อืมคือให้ลูกไปเจอของเขาเองใช่ไหม
ใช่ให้เขาเรียนรู้เองสิครับคุณพ่อเราแบบว่าไปขีดขีดเขียนบทให้เขาอ่ะมันไม่ได้ครับเขาโตแล้วเขามีความคิดเขาสามารถที่จะแบบว่า เออเขายิ่งเขาทำงานเป็นตำรวจอะครับเขาต้องมีความคิดอยู่แล้วอันนี้เดชเชื่อนะเพราะการทำงานของคุณตำรวจอะมันต้องใช้คิดวิเคราะห์สุดๆเลย ถูกไหมคุณพ่อเป็นตำรวจเองอะคุณพ่อก็รู้ว่าที่คุณพ่อทำงานอยู่อะ
ครับ
มันต้องใช้คิดวิเคราะห์ถูกไหม
ใช่ครับผม
ถูกไหมอ่าถ้าใช่ก็แปลว่าลูกคุณพ่อโตกว่าลูกเราอีก เข้าใจไหมคุณพ่อแบบไม่ต้องไปเขียนเขียนบทเราเป็นห่วงลูกได้ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราอะไปบังคับลูกให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ถ้าลูกเขาไม่อยากจะทำหรือถ้าเขาไม่กล้าพอที่จะทำ ก็ถือเป็นการเรียนรู้ของเขาครับว่าถ้าเขาเสียอะไรไปแล้วอะ เขาไม่ได้ทำมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเขาครับนั่นแหละสิ่งที่เขาจะได้เรียนรู้ว่า จะทำอะไรก็ควรทำครับ ไม่ใช่ให้คนอื่นน่ะเขาเอา เอานู่นเอานี่มา มาประเคนให้ แล้วก็ค่อยทำ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจอันนี้คือผมควรปล่อยให้ลูกผมโตเองใช่ไหมตอนนี้
ใช่ เราก็แค่คอยดูเขาอยู่ห่าง ๆ ก็พอครับ โอเค
โอเคครับ
สู้ ๆ เรารู้ว่าแบบคนเป็นพ่อเป็นแม่มันเป็นยังไง แต่ส่วนเรื่องแบบ เรื่องพี่พาอะ เราพูดเลยนะ เราไม่เคยปิดกั้น เราไม่เคยอะไรเลย พี่เขาอยู่กับใครแล้วมีความสุข เราก็ปล่อยให้พี่เขาไปมีความสุขแค่นั้นเอง
คือผมทุกข์ใจมาหลายวันแล้วว่าผมไม่รู้จะทำยังไงดีให้กำลังใจก็คือก็คือให้ไปแล้วแล้วก็แบบ พยายามผมพยายามทำทุกอย่างแล้วคือตอนนี้มันก็มันก็ยังไม่
อืม
ไม่ไม่ดีขึ้นสักที
เรา เราไม่รู้หรอกนะว่าพี่พาไปทำอะไร ทำไมลูกคุณถึงเป็นอย่างงั้น เอาเป็นว่า ก็ปล่อยให้เวลามันเป็นคนบอกครับ ถ้าลูกคุณน่ะอยากจะได้อะไร อยากจะทำอะไรอะ ควรเริ่มทำด้วยตัวเอง ไม่ใช่ให้คนมาเขียนบทให้แบบนี้ เข้าใจไหม?
เข้าใจครับ
อืม เชื่อเราสิ ปล่อยให้เขาโตขึ้นมาเอง ถ้าแบบว่าคุณมานั่งทำให้เขาแบบเนี้ยตลอดอะ ต่อไป ต่อไปคุณไม่ต้องหาแฟนให้ลูก ไม่ต้องเดินเข้าไปหา ไปหาผู้ชายแล้วก็บอกว่า "คุณครับ ลูกผมชอบอะครับ ขอเบอร์หน่อยได้ไหม" อย่างงี้เหรอ ถูกไหม?
อืมผมพอเข้าใจแล้วครับ
เออ แค่นั้นแหละที่เราอยากจะบอกครับ เชื่อเราเหอะ อย่าไป ไป ไปเหมือนแบบว่า ท ท เออ ทำมาม่าสำเร็จรูปอะให้ลูกเลย จริง ให้ลูกเขาหัดทำอะไรเองเสียบ้าง
อืมโอเคครับ
ครับ สู้ ๆ นะ
ครับขอบคุณคุณฮาเดสมาก
แต่ถ้าเรื่องพี่พาโบลอะ เราไม่ได้ปิดกั้นเลยนะ พูดจริง คือถ้าลูกคุณจะ จะคุยจะอะไรอะ เรา แล้วทำให้พี่พาโบลมีความสุขอะ เราก็โอเค แค่นั้นแหละ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ขอร้องอีกอย่างหนึ่ง อย่า เอ่อ อย่าไปยุ่งกับพี่พาโบลเยอะเลยครับ
ครับคือตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ได้อะไรกับเขาแล้ว
คือ อืม ก็นั่นแหละ เอาเป็นว่าปล่อยให้ ให้แกมีความสุขเถอะ เดทเดทไม่เคยขออะไรนะ
ครับ
ขอแค่แบบให้เขามีความสุขก็พอครับ ขอบคุณมากครับ
ผมนับถือใจคุณเดชจริงๆนะ
<chuckles>
สุดยอดครับ
ครับ สู้ ๆ ครับ
ครับผมมากครับ
Everything you know is in your mind.